สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ครับผม วันนี้พบกับผมในเกม WarRobots เนอะหลังจากที่เมื่อวานนี้ไม่ได้ลงคลิปครับผม เนื่องจากว่าตอนนี้ฝนตกเนี่ยมาแบบโอ้โหเป็นระยะระยะกะเวลากันไม่ค่อยได้เลย การทำคลิปก็เลยค่อนข้างมีปัญหานะ รวมถึงการ stream ก็ไม่ได้ stream ครับผม เอาไว้เจอกันช่วงวันอาทิตย์เนาะ ช่วงนี้ก็ใกล้สงกรานต์กันแล้วนะ หลายคนเนี่ยก็หยุดแล้วก็เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนกันก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยครับผมดูแลตัวเองให้ดีนะครับผมเพราะว่ายังไงซะต้องระวังเรื่องโควิดกันด้วยนะ วันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับผมแล้วผมก็จะมาเล่นสนุกสนุกให้เพื่อนๆได้ดูกันสักเกมสองเกมเนาะแล้วก็ตอนนี้มีระบบปฏิบัติการใหม่เนี่ยทางด้านขวาล่างเนี่ยขวามือล่างเนี่ยมาแล้วนะ ก็จะมาวิเคราะห์เขาสักหน่อยว่า เขาให้อะไรเราบ้างนะเที่ยวนี้ก็คือถ้ามองโดยรวมเนี่ยเที่ยวนี้ไม่มีหุ่นกับปืนที่เป็นชิ้นเป็นอันมาให้เรานะแต่ถ้ามองในแง่ดีก็คือสำหรับสายเติมที่เป็นประจำเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีเหรียญสำหรับการสุ่มเนี่ย อ่ามาให้นะ ก็เลเวลหนึ่งนี่ก็ให้สี่ร้อยนะ แล้วก็มาที่เลเวล สิบนี่อีกสี่ร้อยก็แปดร้อยแล้วถ้าถามว่ามูลค่ารวมกันจริงๆแปดร้อยเนี่ย ก็เรียกได้ว่าก็ก็เกือบเกือบพันนะเจ็ดแปดร้อยเหมือนกันนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดเราจะซื้อต่างหากเนี่ยซึ่งถ้าเกิดเรามาซื้อในนี้ มันเปิดประมาณสี่ร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้ก็จะได้ทุกอย่างเนาะทั้งเงินทั้งทองแล้วก็ที่แน่นอนเหรียญแพลตินัมเหรียญกุญแจ ได้ครบเลยรวมถึงเหรียญสุ่มด้วยนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆทำได้ถึงได้จบเนี่ยคนที่ทำจบตลอดแล้วก็เติมตลอดเนี่ยก็คงจะทราบดีว่าอ่ามันมีประโยชน์นะแต่ถ้าเป็นสายฟรีเราก็เล่นตามปกติครับผม แล้วก็เก็บแถวบนไปนะทีละเล็กทีละน้อยผมเองก็เก็บแถวนั้นเหมือนกัน แล้วก็อย่างอื่นเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรมากมายนะครับผมกิจกรรมที่เข้ามานี่หลายๆคนก็ทำไปได้ไกลแล้วนะ ของผมนี่ก็ยังหนึ่งทับเจ็ดอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าไม่ได้เล่นเลยอะไรเงี้ย เพื่อนๆก็สามารถทำไปได้ครับผมสำหรับสายฟรี โอเคแล้วก็ตอนนี้เซิร์ฟ test ได้เปิดแล้วนะก็ เมื่อวานนี้ผมก็ไม่ได้เข้าเล่นนะเนื่องจากฝนตกก็ไม่ได้เข้าเล่นสักทีวันนี้ไม่ทราบว่าเปิดตอนกี่โมงก็ไม่เป็นไรครับผม เพื่อนๆที่คอยเล่นเซิร์ฟ test เนี่ยก็สามารถติดตามแล้วกดเข้าไปเล่นกันได้เลย โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่านะ วันนี้เล่นอะไรแบบไหนดีนะก็ยังไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองไปเล่นเอ่อ โหมดปะทะดูก่อนไหม อืมนี่ครับเราไปเล่นโหมดปะทะดูก่อนดีกว่าเขาเรียกว่าไม่เปลืองทรัพยากรนะเล่นโหมดปะทะเผื่อจะได้ชัยชนะเพิ่มขึ้นมาอะไรประมาณนี้ครับผม โอเค เดี๋ยวโอ้มีตัวอะไรบ้างเนี่ยมีเยเกอร์มีสกอร์เปียนติดลำโพงนะมีลาวาน่ามีแฟนทอมแล้วก็มีเจ้าลิส เดี๋ยวขออนุญาตเร่งเสียงนะครับผมอุ้ยอุ้ยกดผิด เร่งเสียงขึ้นสักนิดหนึ่งเนาะ จะได้อรรถรสในการรับชมครับผมเดี๋ยวผมจะเล่นเจ้านี่ดีกว่าแฟนทอม ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปตัวเต็มของเจ้าแฟนทอมเนี่ยให้ดูกันเนาะ แต่วันนี้เอามาเล่นโชว์เฉยๆก่อนครับผม ดูว่ามันเป็นยังไงซึ่งแฟนทอมเนี่ยอุ้ยโอ้โหทำไมมี อ๋อลืมไปว่าเขาให้หุ่นมันเท่าๆกันเนาะไปครับแฟนทอมเราต้องยึดจุดเนาะ มี warp ด้วยนั่นน่ะเออเริ่มมีจุด warp เข้ามานะสงสัยจะใกล้จะเปิดใช้แล้วมันหรือเปล่าเนี่ยถึงจะมีจุด warp ให้นะ ไปครับเอ๊ะทำไมสกอร์เปียนไอ้แฟนทอมตัวนี้ทำไมถึงวิ่งช้าจังเลยเวลาเปิดใช้ความสามารถ อืมก็ดูแปลกๆไปนะ ปกติแล้วไอ้แฟนทอมผมนี่เวลาเปิดใช้ความสามารถแล้ววิ่งแบบเร็วมากๆเลยนะ ปั๊บ warp สีทอง เอ๋ เอ๋เอ๋เอ๋เขาให้ใช้ยังไงเนาะ เดี๋ยวลองลองดูนะครับผมเพราะฝั่งนู้นเป็นรู้สึกจะเป็น warp สีม่วงนะ อุ้ยโดนลิฟต์จับไม่เป็นไรครับไป เนี่ยดูวิ่งช้าๆนะอุ้ยโดนยิง กลับดีกว่า อุ้ยกลับได้แค่นี้เอง โดนล็อกขาล็อกขาอุ้ยอุ้ย ฝั่งเพื่อนเรายิงอยู่ครับ นี่ครับวิ่งมาแล้วยิง วิ่งมาดื้อๆอย่างนี้ก็ยิงนี่ครับผม ยิงซะยิงซะกดครับเพิ่มความถึก ยิงช่วยเพื่อนครับ เนี่ยครับดูครับถึกจริงๆ อุ้ยแมงป่องเอามาช่วยอีกด้วยทางหนึ่งครับผม อือหือ แหม นี่ครับ เขาจะค่อนข้างถึกนะ ปึ๊บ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  ยิงครับสายกระสุนใส่ ไม่โดน เวรกรรมอุ้ยโดนยิงข้างหลัง ปึ๊บปึ๊บเพิ่มความถึกหน่อยอุ้ยทันไหมทันไหมอืมแตกก่อนครับผม จังหวะนี้เขามาลุมฝั่งนี้กันเยอะแยะเลยนะสกอร์เปียนเอ้ยลาวาน่าลูกพ่อ โอ้จืดเลยครับผม อือหือเนี่ยลาวาน่าจืดเลยชาร์จด้วยกำลังไฟฟ้าแรงสูง เรียบร้อยหนึ่งคิว ชาร์จด้วยกำลังไฟฟ้าแรงสูง มา ลำโพงเหรอ อุ๊ยไฟฟ้าหมดหลบครับ อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะนี่ลาวาน่านะจ๊ะคุณจะมาชาร์จผมอย่างนี้ไม่ได้ ช็อตครับผมช็อตนี่ครับ ปืนไฟฟ้ายิ่งอยู่ใกล้ยิ่งแรงนะเพื่อนๆเรียบร้อยว่าไงจ๊ะ ยิงมา ยิงมา ใครตายก่อนโอ้โหตายพร้อมกันเลยเพื่อนๆโอ้โหฝั่งนี้กำลังโดน เอ่อเราจะใช้เจ้าลิสนะเข้ามาช่วยเพราะว่าลิสเนี่ยเวลาจับแล้วเนี่ย นี่ พอติดพอซ่ามานะ พอซ่าก็ล็อกขาดิครับผม ยิงครับ โอ้ลองหน เราต้องยึดจุด อ้าว แมงป่องตัวนี้ยิงเพื่อนเราแตกนะ อือหือโดนลุม เราลงมาผิดที่ผิดทางหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห แตกครับผม รู้สึกว่าตอนนี้เพื่อนๆไปทางนี้ดีกว่า โอ้ไม่เหลือตัวเร็วไว้เลยนะ ตัวเร็วๆนี่ไม่เหลือเลยครับผม จะไปยึดจุดก็คงไม่ทันแล้วเนี่ย อ้าวเหลือเราคนเดียวเหรอเนี่ย อ้าวเพื่อนๆไปไหนหมดอ่ะ ฮัลโหลเพื่อนฝูงไปไหนหมดแล้วครับ ถ้าเกิดเราเข้าเอ้ย ยิง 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 อือหือสองตัวเลยลิศ เขา warp มานะ เขาใช้จุด warp แน่ๆเลย นี่ โอ้โห แตกเลยครับผม เพื่อนๆเราไม่เล่นกันแล้วเหรอ อืมทำไมล่ะครับผม เนี่ย เดี๋ยวเขา warp มาอีกแน่เลย อ๋อ จุด warp มันมี มันมีเวลาครับผม นะครับ อืมนี่ก็ ต้มเตี้ยมครับ ไม่เป็นไร เราก็เล่นทำคะแนนไปนะ คนอื่นไม่เล่นเราก็ไม่เป็นไรครับผม เราเล่นครับ นี่ครับ จับเราอีกแล้ว มาเป็นแก๊งเลย มาเป็นแก๊งเลยเหรอ ไม่ยอมตาย เราไม่ยอม โอ้ไม่ไหวครับผม โดนลุมเว้ยโอ้โห หมดแล้ว เพื่อนๆเรานี่ใจร้ายมากๆเลยนะ เออ ก็แปลกดีนะครับผมสำหรับเล่นโหมดปะทะนะ นานๆผมจะเจอแบบว่า เออเพื่อนๆเนี่ยตายหมดเร็วขนาดนี้นะ ก็นานๆเจอทีครับผม โอเคไปเดี๋ยวเราลองไปเล่นโหมดปะทะอีกสักตาเนาะ ก็ไม่ค่อยได้เจอเหตุการณ์แบบนี้นะเดี๋ยวลองดูอีกซิว่า ผมจะเจอเหตุการณ์แบบเดิมอีกหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเราต้อง เดี๋ยวผมจะใช้ Phantom เนี่ย อ้าวเป็น deathmatch แล้วนะ ก็ยังมี จุด warp อีกเหมือนเดิมนะ อ๋อ จุด warp ลูกศรเขามีลูกศรชี้ไว้แบบนี้ในแผนที่นะ จากซ้ายไปขวา จากขวามาซ้าย โอเค โอ้ เขาขึง เขาขึงไว้แถบละสามตัวเลยนะ เราก็จะใช้เหมือนกันครับ ตอนแรกว่าจะใช้กะว่าจะใช้ Phantom ในการว่าไปเอายึดจุดสัญญาณ แต่ตอนนี้คงไม่ต้องนะ เพราะว่าเป็นเกมแบบว่า deathmatch ดูซิว่าตัวที่มาหาเรานี่ใคร อันนี้ใคร ปั๊บ ใครเอ่ย ปึก ปึก เราหน้า ปึก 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 เติมเลือด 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 มากลับ ปึบ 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 อ้าว ทำไมถึงไม่กลับอะครับผม โอ้ เมื่อกี้ผมแตะ warp กลับแล้วนะ แต่ทำไมถึงไม่กลับ ไม่เข้าใจเลย เออ งงครับผม งงมากๆเลย ยิงครับ ยิงครับ เอ๋ แปลกนะรู้สึกแปลกๆผมรู้สึกแปลกๆนะเพื่อนๆเนี่ย ยิงเขาโดนนะแต่ทำไมดูเหมือนไม่มีอะไรปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออ นะเพื่อนๆเห็นเหมือนผมไหม ผมก็ยิงเขาโดนนะแต่ว่ามันไม่มีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นนะอ๋อนี่ครับอันนี้มีปฏิกิริยาแล้วล็อกขาเขาเรียบร้อย เรียบร้อยคิวไปครับผม เออเมื่อกี้ยิงตัวนู้นอะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น ยิงใหม่ครับ อ่าขึ้นละขึ้นละชาร์จขึ้นละ แหม เมื่อกี้เป็นไรถึงไม่ขึ้น เนี่ยอย่างเมื่อกี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นงงมากๆเลยนะเพื่อน ไม่เข้าใจครับ อ๋อหรือผมยิงติดสะพาน นี่ไง อ๋อ บุกครับบุกครับ อ๋อมาหน้าหายตัว ยิงครับ ขึ้นแล้วชาร์จ ยิงครับไม่สนใจใครจะยิงเราก็ช่าง เรากดยิงครับ เนี่ย เนี่ย เออมันชาร์จขึ้นช้าช้ายังไงพี่กลนะ หรือว่าเขาใช้ โอ้แตกก็ยังงงอยู่นะ เพื่อนๆเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมเมื่อเอ่อโหมดปะทะเนาะ ถ้าเพื่อนๆเล่นแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะครับผมผมรู้สึกแปลกๆ เพื่อนๆรู้สึกแปลกๆเหมือนผมเปล่า <laughs> โอเคแต่ยังไงเที่ยวนี้เราก็จะกลุ่มชนะเนาะเอาเขาเรียกว่าเอาอะไรอะเอาแต้ม เอาแต้มชนะมา ใส่กับกิจกรรมเนาะ ช็อต ช็อต ช็อตเติมเลือดช็อต อุ้ยแรงพูดถึงแรงจริงๆนะเนี่ยลืมดูว่าเลเวลอะไรเนาะเขาเรียกว่าแรงจัดชัดจริงนะใช้ได้เลยล่ะ ช็อต อุ้ยโดนยิงโดนลุมโดนลุมโดนลุม โดนลุมโดนลุมโดนลุมช็อตอ๋อแต่เขาเปิดใช้ความสามารถก่อนนะ ตอนนี้เพื่อนเราไม่ค่อยบุกนะเราก็ถ้าเราไม่บุกเราก็ไม่มีอะไรทำนะ เยเกอร์ดีกว่า ยิงระยะไกลๆดีกว่า เล่นโหมดปะทะนี่ไม่ต้องซีเรียสอะไรเลยครับผมแพ้ชนะก็ไม่มีผลต่ออะไรทั้งนั้นนะมีแต่ผลต่อกิจกรรมอย่างเดียว แพ้ก็มีคะแนนเพิ่ม เฮ้ยชนะก็มีคะแนนเพิ่มยิง ยิง นี่ จังๆ เอาละโดน โดน แต่ไม่คิวนะ อุ้ยมีตัวอ้อมมาข้างหลังอาจ้า วิ่งไปไหนจ้ายิงโดนครับ ปล่อยเลยให้เขาสนุกกับเพื่อนเราไปนะ เราเปิดความสามารถตรงนี้ครับ ยิงโดน โดน นี่ครับวิ่งมาตรงนี้ยิงครับ ยิงครับ เกือบแตกแล้ว เพื่อนว่าไง เขากำลังยิงกับเพื่อนกันอย่างสนุกสนานนะ เดี๋ยวเราจะยิงคนนี้ครับ ไม่โดนนะไม่โดนไม่โดน นี่ครับ อือหือ จังหวะวาร์ปไปก่อนครับ โดน โดน จังหวะวาร์ปไปก่อนครับเดี๋ยวเราจะเล็งมาหมออ้าวเพื่อนมาดันเราทำไมเนี่ย ฮัลโหลเพื่อนฝูงเอาโผล่มาแล้วลมเลยเพื่อน ยิงโดน ยิงครับ ยิงครับ เบาจริงๆนะ ยิง ปิดโล่ดีกว่าครับ ลองหนครับผม ยิงซะยิงซะ โอ้โดนชาร์จใช้โล่ป้องกันยิง ยิง ยิง ยิงครับ ต่อไปเรื่อย ยิงครับ เปิดโล่ป้องกันโอ้โดนชาร์จ แตก แม่ ตอนนี้เขาเหลือตัวเดียวนะซึ่งไม่มีอะไรที่แบบว่าเราจะต้องซีเรียสโอ้ยเขาลงมาแล้ว แม่ ยิงซะเลยเรียบร้อยแต่ครับผม ตอนนี้เขาเหลือผู้เล่นอยู่แค่สองคนเองโอ้ยเขาเล่นแบบวิธี warp เนี่ย warp ไป warp มา เขามาลองเล่น warp กันหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยรู้สึกจะมีจรวดเดี๋ยวเราจะบุกครับผม เขาหนีจากแถบนู้นมาแถบนี้นะ เพื่อนๆเราก็อ้อมไปแถบนู้นอ้าวแป๊บ ตายแล้วครับผม ปั๊บลงแล้วครับ สู้นะครับสู้นะครับ สู้นะครับ สู้นะครับ แหมถ้าไม่ว้าไปนี่ มีตายนะครับผมน่ะ ไม่รู้ผมหรือเขานะที่ตาย ตายครับผมจังหวะนี้ แม่ก็ถือว่าใช้ได้นะแต่รู้สึกว่าการเล่นโหมดปะทะครั้งนี้จะดูว่าจะออกจืดๆไปนิดนึงเนาะ ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เลยนะ สำหรับตัวผมผมว่าไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ โอ้โดนยิงแตกเลยโอ้โห โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูเพื่อนๆเล่นให้จบเกมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานะก็มาเล่นสนุกๆให้เพื่อนได้ดูน่าดูเหมือนจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะ มันจะดูจืดๆไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย โหมดปะทะครั้งนี้ก็ดูจะจืดๆไปนิดนึงเนาะ ไม่มีอะไรแปลกใหม่ ครั้งที่แล้วสิ มีโอ้โห สารพัดให้เราเล่นเลยนะ ตอนนี้สกอร์ก็ ยี่สิบสาม ต่อ ยี่สิบ เนาะ โอเค ดูแล้วยังไงเราก็ชนะอยู่แล้วเนาะ เหลืออีกสองนาทีครับผม ดูใครดีอ่ะ น่าดูกลุ่มนี้ดีกว่า อือหือ เยเกอร์ครับผม กับลิฟเดินมาด้วยกันนะ ติดเพาซ่าเสียด้วย แม่ ก็โอเค อ่า ลุยเลยเพื่อน ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสามแล้วนะ ทำไปทำมาสูสีกันมากครับผม เวลาเลยตั้งสองนาทีนะ ไม่วิ่งเข้าไปอีกเพื่อนเพื่อน เพื่อนครับ เอ๊ะ ต้องวิ่งเข้าไปในโลกเขานะ คุณฤทธิ์ โอ้โห นี่ครับ ยิงโดนเต็มๆ ปืนของเยเกอร์นี่ พอไม่ได้โหลดไม่ได้อะไรนี่รู้สึกว่า จะเบามากๆเลยนะ แล้วก็การยิงก็ช้าด้วย อือหือ เนี่ยครับ พอใช้เยเกอร์นี่เป็นเป้าหมายเลยนะ มีตัวทางซ้ายมาตัวหนึ่งเพื่อนๆ ระวัง ยี่สิบห้าแล้ว โอ้โห ตอนนี้ผู้เล่นเขาก็เลย อ้าว วาร์ปมาแล้วครับผม เกิดมาแล้ว เกิดมาแล้ว เป็นเจ้าแฟนทอมน้อยครับผมนี่ โดนลุมนะ แฟนทอมมันโดนลุม โอ้โห สาดกระสุน อือหือ แฟนทอมเจอแฟนทอมครับ อ้าวเพื่อนนู่นตัวนู้นยิงผิดตัวแล้ว ไอ้ตัวนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย สาดกระสุนไม่ได้สนใจไม่รู้ข้างใครเป็นข้างใครแล้วครับผม แฟนทอมฝั่งเรานี่ คู่ต่อสู้ไม่ยิงด้วยนะ เออ วิ่งไล่ตูดกันอยู่ครับ อ๋อมา แล้วก็มาเกิดฝั่งนี้ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง พอเกิดมาปุ๊บงงครับผม ดูเหมือนงง <laughs> ดูเหมือนงงว่า เอ๊ะ เราอยู่ไหนแล้วเนี่ย ตอนนี้เขากำลังวาร์ปเล่นนะ ดูแล้วเขาวาร์ปเล่นนะ เพราะคู่ต่อสู้มีตัวเดียว โอเค คู่ต่อสู้แตกหมดแล้ว จบไหม จบไหม อ่า ยังเหลืออีกตัวหนึ่งครับผม นู่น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  เดี๋ยวเราไปดูทางนี้ดีกว่า เนี่ยเนี่ยแฟนทอมตัวเนี้ย แฟนทอมตัวเนี้ยยิงไปทั่วเลยนะ พวกเดียวกันเองก็ยิงนะ เนี่ย นี่เขารู้จักกัน เออ โอเคครับผม สำหรับเกมนี้ก็จบเป็นเรื่องที่เรียบร้อยเนาะ ผมก็ได้รับชัยชนะไปอย่างงงๆ อะไรประมาณนี้ โอเคครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามีอะไรคืบหน้าเนี่ย รับรองผมจะมาลงคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างแน่นอน บ๊ายบาย สวัสดีครับ